สัวๆโตเกียวมิวสิกสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ทักทายพี่น้องปองปายสุขุสุขคนกับพี่น้องนี่คือโตเกียวมิวสิก live streaming ไม่ใช่วันจริงแต่นี่คือวันซ้อม แต่มาก่อนล่วงหน้ามาทักทายพี่น้องมาแจ้งข่าวบอกข่าวว่า มืออื่นเราเด้อโตเกียวมิวสิกมาได้เรื่องเล่าแบบสนุกสนานอีสานอินดี้ครูทำไมมัน บอกตรงนะว่าตอนที่ซ้อมน่ะ แค่ซ้อมน่ะกับหัววาสันแบบคนเล่นเองก็ต้องอดหัวเจ้าของนะแม่
อันเรื่องราวมันเป็นเรื่องที่
อ่า
เป็นเรื่องบ้านเฮ้านี่แหละแล้วมันเป็นคนคนธรรมดาที่คุยกัน
เออ
เราสามารถ
เออ
enjoy กับทุกๆ moment ในแต่ละฉากได้เลย
ครับ มันมันรู้สึกว่าเออรอบนี้มันเป็นรอบที่แบบว่า เตรียมตัวที่เตรียมทิชชู่ไว้เลยนะ ไม่ได้มาเช็ดอ่าเช็ดไม่ได้เช็ดเช็ดดากได้
เจ๊อย่างคะ
เช็ดน้ำตาหัวเราะจนน้ำตาไหล
หัว
รอบนี้คือแบบมีทุกมีทุกรูปแบบ
ตาแตก
แต่ว่าจะเน้นไปเรื่องของความสนุก
ใช่ เป็น romantic comedy
เอ้ย
หนักไปทั้ง comedy หลายกว่ารอบนี้
แล้วรอบนี้เรามีศิลปินรับเชิญจากค่ายใหญ่เลยนะ
แกมมี่
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใครอ่ะ
คุณเบลไงคะ
คุณเบลนิพาดาเขาแสดงละครหลายเรื่องแล้วนะ
คุณเบลนิพาดาวันนี้มัน ใช่สองเรื่องแล้วโอ้ยตายแล้วรอบนี้มาแสดงกับเฮาเลย
ใช่ เล่น
แล้วซ้อมแล้วรอบนึง
ตอน ตอนซ้อมเล่นดีมาก
อยากให้มาเบิง
ครับ
แล้วประกบคู่กับคุณวาริน
เออคุณวาลินรับบทเป็นวาลินพี่น้องมาจากเมียงนอกเมียงหน้าเป็นบาเป็นบออีหยังบูรอติดตามพี่น้องนางเอกคือหมอปัด
เอ้ย ปัทมา
ปัทมา
ปัทมาสาว
เออเดี๋ยวห้องสีมาให้ทุกคนนะครับผมโตเกียวมิวสิกแนะนำตัวทักทายพี่น้องทางบ้านเฮาว่ารับบทเป็นอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้ เรื่องราวของปัทมาวาลินผู้นั้นเป็นยังไงรอบนี้บทบาททุกคนแหวกแนวฉีกไปหมดเลย
ก็ไม่เคยเห็น
ใช่ไหม
คิดว่าไม่เคยเห็น
แต่ว่ามันน่ารักมากเลยอ่ะอยากให้ทุกคนได้ดูพรุ่งนี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เริ่มต้นจากใครดีเอ่ยจากคนใส่หมวกมืดๆหน้าตาก็ไม่เห็นมานี่ฮะมานี่มานี่
ครับผม
มาด้านหน้าเลย
ทางนู้น
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันไปเห็นอย่างมากเฝ้าอยู่บอกคือเป็นคือเป็นปีนออกมาสิหาไปพุ่นหาไปทางพุ่นหาไปทางพุ่น
<laughs>
ใส่เข้าไปมันเรียบร้อยเออเป็นอย่างมือนี่คือใส่หมวกคุณแม็กซ์ซาลัน
โอเคครับ ใส่บิ๊กผมสั่นอยู่ครับ
ที่
แมนครับ
อย่าบอกนะว่าสมบทสมบัติครูบิ๊กกี้ไปสั่งทำอะไรกับผมมาเนี่ย
อันไว้ผมยาวครับ แต่แต่จงแต่ไว้ อี พี สิบเก้าเมื่อกี้นี่
อ๋อ
ยาวสำไรไปนะครับ
ราศีผมเนี่ยคู่แบบคู่สั่งไปเทสเดีย
บอกครับอันนี้เป็นวิกผมสั่น
อ๋อวิกผมสั้นเอาเรื่อง
แมนครับมืออื่นกับสีผมยาว
ในเรื่องราวของปัทมาวาลินคุณแม็กซ์สรานรับบทเป็นอะไรฮะ
ครับกะรับบทเป็นหลอดด้วยครับ เป็นมูของอันพระเอกครับ
โอ
แมนครับ
พูดอะไรล่ะพระเอก
ที่ห้ลอดนี่เด้พระเอกพระเอกเข้า
พระเอกบ่นี่
แมนครับ
ฉันเป็นนางเอกเวนตี
เอา <laughs> คือว่าสั้น
เออ สิเป็นปัทมาบอกคะ
เอาปัทมาอ๋อโอเคเป็นไงบทบาทยากง่ายแค่ไหนฮะในเรื่องราว
เป็นปัทมา เอ่อ จริงๆก็ทุกบทบาทแล้วก็มีความท้าทายเหมือนนะครับขึ้นกับว่าเฮาเนี่ยสิสามารถสวมบทบาทแล้วก็สื่อสารให้
อ่า
คนเบิ่งให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาเจ้าอินตามเฮานำบ่ถ้าสมมุติว่าเขาเจ้ามองเห็นเฮาเป็นตัวละครนั้นอีหลีแสดงว่าเฮาสามารถตีบทแตกแล้วก็เฮ็ดให้ผู้ชมเนี่ยเชื่อว่าเฮาเป็นตัวละครนั้นอีหลีครับ
ครับ อ่านี่
นี่ประสบการณ์มีประสบการณ์มีของ
มีประสบการณ์
ครับ
เคยเล่นแล้วเป็นขี้เกียจ
แมนครับ
บอแม่
<laughs>
เออ
ในเป็นอย่างคะ เมื่อนี้โกกีบอยูซื้อๆดอกว่าสิบอกนั่นอยู่นั่น
บา
ไม่อยาก
โกกีกะสิอยากเล่นเด้เอออุ้ยจะมี
อ่า
เออ
เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ต้องรอติดตาม
จังหวะกันอ่าแม็กซ์รันรับบทเป็นใครนะฮะ
ครับผม ครับผม รับบทเป็นหลอดครับผม
หลอดรอติดตามหลอดด้วยครัับ
คร บ
ท่านหลอดออสเตรเลีย
ตลอด
ครับ
สวัสดีครับ ผมลิโอโตเกียวมิวสิคครับ
เออเออดีดีดีพอชอบพอชอบ
เอ้า ลี่โอไปใส่
มันมาเรียนน้องเบิ่นครับ
โอ้อันอันนี้อ้ายมันบอก
แมนครับ
เออทำไมฉันชอบบุคลิกนี้จังเลย <laughs> เอาแนะนำตัวเป็นยังไงเรื่องเล่าเมื่อในมือนี้โอ้อันนี้คือแสดงแล้วบ่นี่
เริ่มเริ่มแล้วครับเริ่ม
โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แต่ว่าลูกฉันใส่แพมเพิร์ดอยู่บ่อย่ามันตดแต่ขี่เหี้ยไปยังฉันแม่อ้าวแนะนำตัวครับผม
สวัสดีด้วยครับ อันลิโอครับรับบทเป็นออกัสครับ
ออก
อ๋อออกัสออกัสเป็นไงบ้างฮะในเรื่องราวแบบรับบทหนักไหมรอบเนี้ย
กะบ่นะครับ แต่ว่าเป็นเด็กนาฏศิลป์ครับกะล่ำบ่เป็นหรอกครับกะ F F F ล่ำครับ
กูรู้ตัวให้สู
ออกกัด
เออฉันชอบบทนี้
ออกกัดแต่ก่อนชื่อออะไรลูก
ออนิวครับน้องน้องแสดงแทนครับ
เออ
ว่ามัก
อะไรนะบังคับหรือเปล่า
บ่บ่ครับผมกะเล่นลองซ้อมแล้วแล้วก็สิไปเตะบอลนำหมู่ครับ
เออ
บอส อันนี้คือตัวจริงนี่ครับสุเทียนนี่คือตัวปลอม
โอ๊ตปกติอันเคยแต่งยิ่งแต่งอย่างนั้นคือเป็นการแสดงซื่อๆอันนี้คือชีวิตจริงแมนวะฮะ
แมนครับแมนครับ อันนี้คือตัวจริง
แม่นครับกะมื้อนั้นแต่งหญิงกะเบิ่งเจ้าของกับเลื่อนหนีเด้อครับบ่มักครับบ่มักบ่มักอิหยัง
ลิโอ ขี้เกียม
ว้ายนี่เห็นบอลน่ะตัวตนน่ะมันมันเมื่อกี้น่ะบอแมนดี
ใช่ตัวจริงน้องเป็นอย่างนี้เลย
อันกีอันกรีดเมื่อกี้น่ะน้องเฮ็ดให้มวนซื่อๆตัวจริงน้องเป็นแบบนี้เลยเวลาน้องเห็นกล้องน้องก็ทำไปเฉยๆยากง่ายแค่ไหนนะในการแบบรับบทจากครูอ่ะ
แมนค่ะเป็นการแสดง
กะบทกะเป็นเด็กนาฏศิลป์ครับกะรำบ่เป็นกะมีแต่เตะบอลนำหมู่นี่ล่ะครับ
บ่
กะได้
นี่ละบทยากแม่นบ่
เราได้จะมีฟอนต์น้ำเพลินบ่ล่ะ
ได้ซ้อม กะต้องซ้อมหลายมื้ออยู่ครับฟ้อนก็บ่เป็นนำหมู่เขามีแต่เตะบอลใส่เขาครับ
เออ
จะเตะบอดหลายมีคนเขียดเด้
ผู้ใดล่ะ <laughs> จะได้มกอะไรก็เตรียมน้องบ้างน้องฟิวชัลโอเคครับผมน้องลีโอรับบทคือ
เด็กนาฏศิลป์ออกัสครับ
เด็ก โอเค
ค่ะโอ้ยขัดตรง character เลยชอบอย่างนี้เลยแมนเลย
เออไปท่านต่อไปฮะน้องจูมงผมไม่ได้มาน้องยูริมา
สวัสดีครับน้องยูริโตเกียวมิวสิคครับผมรับบทเป็นจิมมี่ครับ
จิมมี่
ครับผม
จิมมี่รับบทอะไรนะในเรื่องเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นใคร
เป็นบักจิมมี่ลูกพยาบาลครับ
ลูกพยาบาลโอ
แม่น
พยาบาลฟินแลนด์บ่
้
ครับ
ฮะ
พยาบาลฟินแลนด์บ่
พยาบาลฟินแลนด์ตี
พยาบาลในในเรื่องครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเขามีพยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวทีมนักแสดงเขามาคือพร้อม
ได้อ่ะฝากพี่น้องที่ตามเนี่ยมีอะไรให้น่าติดตามบ้างฮะในเรื่องราวของพรุ่งนี้
แม่แม่ครับติดตามได้เด้อครับผมมาน้องยูริสิได้เว้า จังไหนนะครับผมแบกสไตล์แฮงครับผมเป็น
เอาจริงดิ
เออแม่นครับผมเป็นเด็กหน่อยแบบมึนๆครับผมเป็นแบบ
อย่าบอกนะว่าจะเซอร์ไพรส์พ่อ ไป
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับผมน้องยูริรับบทคือ
จิมมี่ครับ
จิม
บ
ผม
มี่
รับบทเป็นกิมมี่
กิมมี่ครับ
เอาแล้วมาดูกิมมี่
กิมมี่
จิมมี่ระวังไฟดูดนะ
เออจิมมี่
โอเคครับต้นต่อไปเลยฮัะ
ขอบคุณคร บ
อุ้ยคนดังมาแล้วอุ้ยคนดังมาแล้ว
บ้าเป็นออกข่าวทุกช่อง
โอ้ย
เออ
โอ้ย
คนดังข่าวออกทุกชั่วโมง
ทำไมต้องออกคู่กันล่ะคะเนี่ย เออ
ในบทออกน้ำกันครับเรียนน้ำกัน
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
เฮ้ย ออกมาทีละคน
ย
เออ
จะไม่อยากออกคู่กันเนาะศูนย์อีกกระได เขามาเป็นคิวเป็นคิว
บอกครับเอาสนะ
เขาให้เป็นคิวดิ
จะแมนคู่คู่เป็นกี่บาทจากไหนล่ะ
จะได้สิวางไดล่ะค่ะเบิ้งเพิ่นโหลดเพิ่นกสิยอกันให้เบิ้งหรือไหนผู้
มันยังไปล่ะ
หาเนี่ยหาเนี่ย
เป็นหยัง
ไปใส่
บ่มีคนถามไหม
เอา
อีหยัง
สัวกันอยู่นี่เนี่ยนี่
เป็นจังไดรับบทเป็นอีหยังก่อรอบนี้ท่าน
เป็นท่าน เกรียงไกรแน่นอนเกรียงไกรเออเออเออผอเกรียงไกรครับผม
หมอเกียงไกรหมอพอพอ
พออีหยังพอเป็นตำแหน่งหยังเป็นหมอ
ผอ เป็นหมอครับคือสิเป็นผอวะเป็นหมอ
พอหมอ
พอโรงพยาบาล
พอโรงพยาบาล
อ๋อผอโรง
ชุมชน
โอ
พยาบาล้
ย สมพ่อมันถือเขาดาเนาะ
เป็น เป็นผอครับ
สักใครเห็นว่าเป็นอสมอเป็นสัน
คนเบิ่งทั้งผุนจ้า
ครับผมสวัสดีได้หลายเด้อ
เราเป็นยังไงเนี่ยรับบทได้เรื่องเล่ายากง่ายแค่ไหนฮะบทพูดไทยเยอะไหมฮะ
ก็ ไม่ได้พูดไทยครับผมเป็นงานยากเลยแหละ
โอ้
เป็นงานยากเลยแหละเดี๋ยวเว้าอีสานโอ้ บ่อยากจะเว้าเลยล่ะ
พรุ่งนี้ก็
แต่ว่ากะ
เดี๋ยวแจ้งข่าว เอฟ ซี หน้าเมสซี่กับถามมาหลายมันบอ
ครับ
เออว่าน้องคุณมืออื่นสิได้มาบอ เอฟ ซี ก็อยากเห็นหลานน้อยใครเพลงโตเกียวมิวสิก
เว้ย
เออลูกไส้น้องคุณสีมามืออื่นบอดส่งรถตู้ไปรับ อยู่เรื่องนกท่าก็คือน้องจะมาเออเตรียมเลี้ยงหลานนะเบบีทุกคนเตรียมเลี้ยงหลานน้อยพรุ่งนี้น้องคุณนะครับผมก็จะเดินทางมาที่นี่บอสก็ส่งจัดรถตู้ไปรับถึงที่แล้วก็เตรียมที่พักให้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็จะมาถึงประมาณช่วง
ปาด ขอบคุณครับ
น่าจะเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับผมก็ น่าสิบตื่นพอมันติดบ่เห็นหน้าพรยุทธยา
จะเอลูกลูกเป็น
จ้าเอลูกเปลี่ยนบ่ล่ะ
อ่ะลองลองจะเอลูกดู
โอ้ยเสียดเปลี่ยนหัวเนาะ
เอาเอาสมมติสมมติอะไรเป็นลูกเอาลูกมาแล้วหยอกลูกตรงไหนสมมติว่าให้ลูกย่านไม่ให้ลูกลึงนี่สิแม่
โอ้ยจะเอใส่กล้องบ่
เออ โอ
ลูก้ไข่ พี่พี่แม่ไปน้ำมา
โอ้
เดี๋ยวจะเอเนาะ
ดูไว้ ดูไว้นะฮะใครจะทำเป็นพ่อของลูกต้องดูไว้อย่างนี้นะฮะ
โอ้ย
เอออ่ะ
ขอบคุณหลายๆ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
เสือคือขาดครับเทมือนี่
อันตกรถเข้ามามานี่ครับซาเล้ง
อ๋อ
เหมารถซาเล้งมา
สวัสดีครับผมคุชินจังโตเกียวมิวสิคครับ
เป็นยังไงแน่คู่ชินจังรอบเนี่ย
รับบทเป็นอ่าเป็นบุรุษพยาบาลกับเป็นหมอน้อยครับหมอน้อยอยู่โรงพยาบาลเดียว้กันครับผ
โอ
เอาหรอ
อ แมนครับ
รับบทเล่นกับใครนะ
รับบทเล่นกับผอเกียงไกรครับผมผอโรงพยาบาลเกียงไกร้แมนผอแล้วก็สิขี่ควันขี่หยอกแน่จากน้อยสินะครับ
โอ เนี่ยได้ยินข่าวว่าในบทในในเรื่องเล่ามีบทแบบมัน
แมนครับ
โอ้
อยากให้เบิ้งอยากให้เบิ้งอยากให้เบิ้ง
เป็นบทที่ท้าทายแห้งครับครูวิกกี้เราเขียนมาแบบทั้งอ่านทั้ง
แต่ว่า ฉันเห็นชุดแล้วมันก็ นะ นะครูนะ
เออ
มันน่าติดตามมากเอาฝากพี่น้องเนี่ย
แมนครับ ครับกับฝากพี่น้องในเด้อครับมืออื่นนะครับบ่มีบ่มีดราม่าบ่มีโศกเศร้านะครับมีแต่มวลมวลมวลทั้งนั้นแล้วก็โชว์วัฒนธรรมภาคพื้นของอีสานก็คือจังหวัดอุบลราชธานีประเพณีเหเทียนครับ
อ่า
อ้าว
บอกเลยว่าครูรอบนี้สัปดาห์นี้ครูไปเอาเทียนมาจากที่อุบลเลยครูไป
ขอบคุณครับ
<laughs> ส่งมาจากอุบลเลยค่ะ
บอก
แมนค่ะเดี๋ยว
ป้า
แล้วก็ได้ไปเห็นรหัสตอนนี้ตั้งอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
เทียนมาแล้ว
เทียนมาแล้วอุ้ย
แล้วบอกเลยว่าเวทีฉากแสงสีเสียงอาทิตย์นี้คือใหญ่มาก
บ่แม่นต้นไม่ใช่สีเปียวมาตะวัดโนนม่วงบ่ครับแม่นอันเดียวครับบ่เทียน
บอประแมน
อ่าท่านต่อไปฮะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลค่ะ รับบทเป็นปีดานะคะ เป็นแม่ออกอยู่ในวัดค่ะ
เป็นแม่ออกแม่ออกหมายถึงอะไรฮะถ้าเกิดคนภาคกลางรับชมอยู่ตอนนี้
ค่ะ แม่ชีนะคะที่อยู่ในวัดนะคะ อุบาสิกาค่ะ
เลิศ
เออเป็นแม่ชีที่แบบว่า
ที่เป็นคนดี
สงบเสงี่ยมใช่ไหมลูก
สงบเสงี่ยมรักศีลธรรมมากเลยค่ะ
ถ้าวันนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ให้มาดูจะบอกว่าไงฮะ
มาดูนะคะ
โอ้ย ขอโทษนะฮะ
ไม่ได้มาหลายตอนแล้วคิดถึงน้ำตาลก็ต้องมาดูสิคะเอ่
ใช
อ
น้ำตาล เอฟซี
รับ
เขาเยอะนะ
ใช่แฟนคลับแม่แม่
อืม
ถึงแม้ช่วงนี้กำลังยุ่งยากกับคฤหาสน์หลังใหม่อยู่
ถามหา คฤหาสน์หลังใหม่แมนชั่น
นะฮะ
บ้านบักฮิวกันยังไงก็ผ่านดู
ขอบคุณครับผมคุณน้ำตาล
ครับ สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับผม รับบทเป็นนิโคลัส
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
นิโคลัส
อีกครั้งสิ
นิโคลัสคือ้
โอ
โอ
ปาดคือ้สื่อบ่คือหมูแท้
เขาเป็นหนุ่มแอฟริกันเด้นี่
ที่
Hello yeah uh, come on baby
อเมริกันเขาก็สวยคือเฮานี่เนาะ
<laughs> แต่ว่ามือนี่คือรับบทเป็นเป็นผิวเป็นหนุ่มผิวสีเลยครับผมก็คือ
อ๋อ
พลิกบทบาทอีกแล้ว ก็คือใจละอีพี่คือพี่พิกีจังไห้เป็นอย่างแรกกับเป็นเป็นน้ำเก่าเบิด
บ่ได้
<laughs>
อืมอ่ะ
เราตีมาจากอเมริกามากับไผ่
เรามีมาอเมริกา นี่มากับพระเอกของเรา
เอ
นี่
วาลินนะครับผมเป็นมูพระเอกด้วยนี่
อ แต่ว่ารอบนี้นั่งเนี่ยลำบากเลยเพราะนั่งต้องบอกภาษาอังกฤษ
แมนแมนแมน
หมดเรื่องเลย
แมน
เวิร์กช็อปหนักมากภาษาอังกฤษ
คืออยากเห็นแบบใดอยากอยากเห็นว่าเป็นแบบใดนี่คือต้องซื้อบัตรจองตั๋วแล้วนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมซื้อเลยนะครับตอนนี้
ครับ ครับ อ่า
เพราะว่ามืออื่นมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็ชอปเปอร์ซิเลนเป็นแบบใดนะครับผมเป็นมาหมดทุกอย่างแล้วรอบนี้เป็นอีกแบบหนึ่งฉีกไปอีกนะครับผมกับมาถามเบื้องว่ามืออื่นชอปเปอร์สิตีบทแตกได้บ่นะฮะ
อ
ครับผมขอบคุณ
เออไว้ใจได้ไว้ใจได้
่า
ครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าพี่น้องเฝ้าซื้อบัตรเด้อเพราะว่าไปอ้างกันตลอดมือสุดท้าย ซื้อมือนี่บ่มีเสียหายเพราะว่ามืออื่นจะได้ก็ต้องโอนคือเก่าโอนตอนนี้ก็โอนมืออื่นแต่ขอดีคือโอนมือนี้ก็คือว่ามูเจ้ากับสิเดเข่ากลุ่มเร็วมืออื่นเดี๋ยวแบบไม่ต้องมาวีนว่าแอดมินอนุมัติช้าจังเลยค่ะแอดมินส่งลิงก์ให้หน่อยค่ะแอดมินดึงเข้ากลุ่มหน่อยค่ะเข้าซะตอนนี้คนรับชมทั้งบ้านหมื่นกว่าท่านพากันเข้าโลดพี่น้องเพราะว่ายังไงอดใจไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าทีมงานเราแบบซ้อมสุดๆผู้ใดเขาคุ้มมือนี่มืออื่นถือเลขตีคู่
แมนค่ะให้โชคให้ลาภค่ะเขามาเอาเงินกัน
มี จะบอกนะว่า มีอะไรในกลุ่มนะฮะโอเคท่านต่อไปฮะ
เออคอย
ตั้มมาแม่มาพี่
ฮะ
ไปใส่มานี่
ไปเล่นฟุตบอลมาค่ะ
มีมึงบอบาดนี่ สวัสดีค่ะ ย่าหัว
ช็อตกันนะสัว
สู้เด่นมุกอย่างกันในสู้เตรียมกันแน่
เขาอุตส่าห์เตรียมกันแล้วแม่ว่าหันนี้
เออจำว่าได้
โอ้ย สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ รับบทเป็นแนนค่ะ เป็นลิซ่าร็อกสตาร์
อ๋อ
แมน เป็นพี่สาวของน้องตั้มค่ะ
ไหนท่า rockstar one two three ไป คือคนซักผ้าให้มันคือ rockstar ให้ อ่าน้องซีแกมฮะ
สวัสดีครับ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิคครับ รับบทตั้มครับเป็นน้องชายของพี่แนนครับ
อ่า พี่แนนเล่นด้วยกันเหรอฮะเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับเชิญ
เอามาบัดนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า
ชื่อโอปอ
สวัส สวัสดีค่ะ
ฮะ
น้องอาร์นี่โตเกียวมิวสิกค่ะ
อ่า
อันนี้คือแสดงแล้วเหรอฮะ
แสดงแล้ว
อ๋อรับบทเป็นใครอะไรยังไงฮะ
รับบทเป็นคุณครู่แชมป์ครับผม
ครูแชมป์
แมนเป็นในเรื่องนี้สิเป็นแกนนำผ้าเด็กน้อยเป็นกระเทยนะครับผม
อ๋อ
สอนวิชาอย่างคุณครู
สอนวิชาเพศเอ่อเอ่อ สุขาศึกษาครับผมอย่างนั้น
ครูพละเออ
ครู่พละเป็น
โอ
ครูพละ
ครู่พละครับผมเป็นค้รู่พละ
เป็นคู่กับเป็นคู่
อ่า
แมนครับ
แต่ว่าเป็นคู่กับเธอติ
แมนบ่แมนีบ่ได้เป็นคู่กระเทยแต่เป็นแกนนำผ้าเด็กน้อยเป็นกระเทย
ม อ๋อ
แมนนะครับผม
เด็กหน่อยโรงเรียนเป็นกระเทยย้อนครู่พละ
แมน
เออ
ก็เลยสิมีวิชาอย่างเด็กน้อยสิเป็นก็ต้องติดตามนะครับผม
โอเคครับผมข่อบคุณครับ
นี อาเชิญค่ะ
ขอบคุณครับเชิญกลับได้เลยครับอ๋อยังยังยัง
ช็อต feel มาก สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
ฮะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเสร็จแล้วเหรอ
ใช่พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
มันเร็วไป
เอาไม่เร็วไปบอกค่ะ
เออชื่ออะไรเป็นใครอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนนี่ซีโฟค่ะรับบทเป็น เป็นอุบาสิกาที่แบบ ทำดีมากกับ
ไปมึงออกไปเลยไปรำคาญ โอ้ย เป็นใครนะฮะ
ชื่อยุค่ะในบทละครใช่อกหักช้ำใจมา
อ๋อชื่อยู
ก็เลยกลายเป็นแบบว่ามาบวชชีเพราะว่าหนีรัก
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็เจอตัวละครที่อกหักแล้วก็รักชีนะคะ
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอฮะคุณเจนี่
เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ
อืม
กึดถือขีมมากกับมาบวชซี่หนีรักบัดนี้มาเจอ โอ้คนอกหักเพราะรักซี่ปวดหัวมากในอีพีนี้ฝากซื้อตัวจองบัตรน้ำเด้อค่ะ
ใครอกหักนะ อ๋อ
พี่กีตาร์ครับผม นะคะฝากด้วยนะคะ มาติดตามว่าระหว่างเจนนี่กับครูกีตาร์จะลงรอยกันยังไงใน อีพีนี้นะคะ
โอเค ฮะขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
อ่ะมาครูมาครูเลยกันได้ไหม
มามามา
สวัสดีครับผมน้องวิทย์แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับรับบทเป็นหลังนะครับเป็นเพื่อนอ่าพระเอกนะครับเป็นเพื่อนเก่าพระเอกอะครับ
โอ้ถ้าคบเขาอยู่ติ
อะไรนะ
ถ้าคบติมูเธอตินี่
ไม่ไอไม่คบคนแบบนี้
เออ
คนประเภทนี้ไอไม่ยุ่ง
อ่า
อุ๊ย spoil แล้วนะนี
เอ
spoil อย่า
่
อ
เพิ่ง spoil สิครับบอสเดี๋ยวรอดูนะครับ
อ่ะ
ครับ สวัสดีครับเอ่อคุกิตาโตเกียวมิวสิกครับเอ่อรับบทเป็นบักเตะครับ เป็นหมู่ของอ่าหมู่เก่าพระเอกครับ รอบนี้กับ กับ
กูมีไง
จริงจังจริงจัง
กูมีไงน้ำแต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละตี
จัง
ก็สิบอกว่ารอบนี้นะคือค่อนข้างแบบฉีกบทนะครับเพราะปกติก็จะเป็นคุณครูเป็นทนาย
อ่า ครับผม
เป็น ซามูไรเป็นอะไรที่ต้อง keep look ไปอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะมารอบนี้ก็คือแบบเป็นบ่าวไทยบ้านนะครับอันผมยาวฮอดพี่ละเพิ่นให้ใส่วิกนะนะยาวฮอดพี่ละครับพี่น้องมืออื่นกับมาติดตามกันเด้อครับว่ามืออื่นตาสิได้กินเราอีหลีบ่เพื่อที่ตาได้อินกับบทบาทนะครับแล้วก็พวกเฮาที่เป็นหมู่ของของพระเอกนี่สิเป็นจังไหนนะครับอย่าอย่าลืมมาติดตามแล้วก็สิได้กันกับเจนนี่บอตานะนะจะถามมาเบิ่งมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง
เออ คุณวิทย์ฮะคุณวิทย์
ผมฝาก ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็อ่า อี พี นี้วิทย์ก็ค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นเหมือนกันเนาะเพราะว่าด้วยความที่เป็นภาษาอีสานด้วยแล้วปกติวิทย์ก็ไม่ค่อยได้พูดอีสานเนาะก็เป็น challenge ตัวเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้วิทย์ด้วยนะครับผม
ป้าดเพิ่นบอกเงาเงาเด้อเดี๋ยวนี้
บอกยาว
เว้าเงาคืน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เพราะว่าทองมาไว้แล้วชั่วโมงหนึ่งสคริปต์นี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับสองหนุ่ม
เอามาค่ะ
น้องฟิล์มน้องบอล
มามาทีมนักแสดงขึ้นมาได้ลูกมาทั้งนั้น มาเข้าเดี๋ยววืดหนึ่ง
สวัสดีครับผมบอลโตเกียวมิวสิคครับผม
สวัสดีครับฟิล์มโตเกียวมิวสิคครับ
นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นเต๋านะครับผมเป็นเด็กวัดนะครับผมที่อยู่กับวัด
ก็ผมก็รับบทเป็นนะครับผมก็เป็นโอ๊ตนะครับผมผมก็ชอบกินข้าวมากเลยครับเป็นเด็ก
เดี๋ยว บอกทีละคน สูสิมาเสียงยังกันปานนี้มันฟังบรูเรียง เอาบอกทีละคนเด้อไผ่ว่าก่อนหนึ่งสองสาม
เอาบอลเริ่มก่อนเลย
อ้าวโอเค
อหย่าง สวัสดีครับผมบอลโตเกียวมิวสิคครับผมรับบทเป็นเต๋าครับผมเด็กวัดครับผม
สวัสดีครับฟิล์มโตเกียวมิวสิคครับผมรับบทเป็นโอ๊ตครับผมเป็นเด็กวัดเหมือนกันครับแต่ว่า
อาเล่นคู่กันเหรอฮะ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าผมหล่อกว่า
ครับผม
เอาอะไรวัดฮะ
ไม้บรรทัดครับผม
ขอบคุณ
มันวัดจังใดก็ไอ
อาวันนี้อยากบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่า ยังไงฮะเชิญชวนพี่น้องมาซื้อบัตร
อ้าวพร้อมกัน
มันพร้อมกันไม่ได้ถ้างั้นมันจะเละทีละคน
โอเค น้องบอลเริ่มก่อน
แม่สีตาง
นะคะทุกคนก็ฝากรับชม อี พี นี้ด้วยนะคะบอกเลยว่าสนุก มากๆเลยนี่ก็ได้บทฉีกอีกแล้วแต่ทุก อี พี ต้องมีเสียงนี้โผล่มาทุก อี พี เลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เสียเฮเลนที่ลีอยู่
แต่บอกเลยว่า
เออเป็นเจ้ามือเนี่ย
คือเสียเป็นลีอยู่
ครับ
แต่บอกได้เลยว่า อี พี นี้สนุกมากๆ comedy สุดๆนี่พูดแล้วขนลุก
เออ
สวัสดี
หยุด
สวัสดีเจ๊แต๋วเองนะอย่าลืมซื้อปักตุ้งซื้อซื้อตั๋วนะ ซื้อด้วยนะร้อยยี่สิบเก้าบาทนะเจ๊แต๋วเอ้าอาโคยอาโคย
นี่ยังไรอีพอ
โอ้ยเออนี่แม่กันนะ โคยโคย
ครับอีพอ
แล้วกลับไม่โคยเอ้ย
ขอบคุณฮะ สงสาร อ่ะเร็วๆคุณกากี
อามา